เที่ยงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราก็ทานข้าวเช้านะคะ หามุมเย็นๆนะคะ ทานข้าวเช้า ตรงนี้เย็นแล้วนะคะ แต่ว่าเรา ได้อีกที่หนึ่งที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยค่ะ
แปดหกสิบห้า
กินกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมนี่ดื่มน้ำหรือยังลูกน่ะ
อยู่แล้ว ว่าเอาโทรศัพท์ไปชาร์จให้หน่อย
ร้านไหนอ่ะ ร้านที่ห้อง
แต่ทำไมอัมแบนมีอยู่
ทำอะไรอ่ะ
ทำซ้อนให้ลูก
ทำให้ลูก <laughs> จะจะจะเหลือไม่กินนะ
เดี๋ยวลูกไป
หืม
เดี๋ยวให้แม่พาไปชาร์จเน็ตก่อน
เขาแบ่งที่ไหน
ชาร์จหรอชาร์จทำไมมันเหลือตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่หมดหรอก
บอกมันจะหมดไหม
หมดเปิดเพลงได้อยู่
เออเปิดเพลงได้ไม่นานก็หมด
อืม
หมดก็ไปหมดที่บ้านพอดีตัว
ให้ตำส้มตำตรงไหน ข้าวเที่ยงมีอะไร
หืม
ข้าวเที่ยงค่ะ ได้หมูมาคั่วไว้แล้วก็เอามาหมกอยู่ที่สวนนะคะ เอาผักที่สวนใส่แล้วก็ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เอาพริกที่สวนใส่นะคะ มีพริก กะเหรี่ยงส่วนหนึ่งมีพริกเอ่อ พริกหนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กะเพรา ใส่กระเทียม หมูแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่ใบตองแล้วก็ย่างนะคะหมกหมูนะคะหมกหมูใส่แค่ใส่แค่น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงนอกนั้นก็เป็นเครื่องนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกันค่ะ รองท้องอุ้ยแมงวัน มีไหมนี่ไล่ไล่ไล่ หอมหอม ไล่แมงวันให้เราด้วย
ว่าพาไปชาร์จแบต
ชาร์จดอกมันเยอะอยู่
ไม่แบตเลย
นั่นเด้ ไปเสียบชาร์จที่นั่น
เนาะมันมันติดร่มแล้วนะมันไม่แดดแล้วนะ
นายรู้จะเอา